หลายคนถามว่าเรามาตรังทำไมช่วงนี้ ฝนก็ตก นักท่องเที่ยวก็น้อย แถมยังเป็นช่วง low season อีกด้วย นี่เราคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย ที่มาที่นี่ หรือจะได้แค่มานั่งโง่ๆริมทะเลแล้วก็กลับ แต่เดี๋ยวจะดึงเศร้าทำไมเนี่ย ปรับสีวิดีโอให้เป็นปกติด้วย แล้วก็เปลี่ยนเพลงด้วยนะ
ทริปนี้ครับกลับมาพร้อมกับเป้งนะครับหลังจากที่เป้งเนี่ยหายหน้าหายตาไปตอนที่นครพนมนะครับเจอโควิดเข้าไป
กลับมาแล้ว ใช่แล้วครับ
นะ แล้ววันนี้นะฮะเราสองคนก็อยู่ที่สถานีรถไฟตรังนะครับในยามเย็นๆแบบนี้ใกล้จะหัวค่ำแล้ว
ใช่แล้วพร้อมด้วยรถอะไรเอ่ย <chuckles>
นี่ครับ รถตุ๊กตุ๊กหัวกบนะครับที่มีมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสองแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองตรังเดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูดีกว่าว่าเมืองตรังในช่วงเย็นๆหัวค่ำแบบนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ใช่เป็น สัญลักษณ์ของเมืองตรัง ไปกันเลย ดูอะไร
ฮะ
ดูอะไร
ดูรถที่เขาบอกว่า
<chuckles> อ๋อ
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคันที่ตรังนะครับแล้วก็ที่วิ่งอยู่ปัจจุบันนี้น่าจะมีประมาณหกสิบคัน
มาดูสถานีรถไฟตรังยามค่ำคืน
เนี่ยครับบรรยากาศสถานีรถไฟตอนที่ไม่มีคนแล้วก็ปิดแล้ว
อือฮึใช่
นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งจริงๆประตูเขาปิดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
แต่เราแอบเข้ามา <chuckles> ใช่ป่ะ
<laughs> เราเดินเข้าด้านล่าง
อ๋อ
ข้างๆก็คือ
โอเคครับ
มันเป็นบรรยากาศอะนะแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยวอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองด้วย
ใช่
สถานีรถไฟตรังเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกือบๆจะทุ่มหนึ่งละในเมืองตรังจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไล่หนูไปลงลงไปตรงนั้นทำไมมันอันตราย <laughs> กลับขึ้นมา
ไปครับเดินครับ
รอบนี้นะครับที่เรามาตรังนะครับเราก็จะเที่ยวกันแบบ low carbon
lowcarbon คืออะไร
คือเราจะไม่ใช้รถครับเราจะเดินนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะใช้ขนส่งสาธารณะให้มากที่สุดนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็จะพามาดูบรรยากาศตรังในยามค่ำคืน
อ่าฮะ ใช่
มาถึงแล้วครับวงเวียนปลาพยูนนะครับ
อ่า
หลังจากที่เราเดินมานะครับในยามค่ำคืนที่สถานีรถไฟตรังนะครับมาถึงตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลบอกแล้วว่า low carbon เป็นยังไงบ้าง
Low carbon เสื้อเปียกครับ low carbon
ชุ่มเลยครับผมเพราะว่าอากาศกลางคืนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแดดนะแต่มันก็ร้อนอยู่
ใช่แล้ว
ครับผมแล้วก็วงเวียนปลาพยูนนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีไทยและก็จะมีสัตว์อนุรักษ์ประจำจังหวัดตรังนั่นก็คือปลาพยูนอยู่ด้านล่างนั่นเองครับ
อ่ะ สัตว์อนุรักษ์ ปลาพยูน
Morning ครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับเรายังอยู่ในเมืองตรังนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดเช้า
ไปกินหมูย่าง
ใช่มาตรังโพสต์ เฟซบุ๊ก นะมีแต่คนบอกว่าเราต้องกินหมูย่างทั้งนั้นเลยทาสแมวก็มา ตลาดสดเทศบาลสองห้าศูนย์ห้า
เขาบอกว่าถ้าไปที่ไหนนะให้ให้มาที่ตลาดเช้าเราจะได้รู้วิถีชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆ
For many moons I've been searching for myself. Now what path
เห็นแล้วก็อยากเลยอ่ะ
will I take?
เขาเรียกว่าอะไรพี่ ไก่ย่างโบราณ ลองไก่สักสองไม้แล้วกันครับผม ตอนแรกคิดว่า ไก่สังขยาหรือว่าไส้กรอกทำไมมันใหญ่จัง ใช่ครับ เดี๋ยวไปเกาะครับผม ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไก่ย่างโบราณ
มาได้นะครับ ตรงนี้อยู่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดเทศบาล โอเคครับ โอเคครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้มาแล้วหนึ่งครับผมตอนนี้ ไก่ย่างโบราณเดี๋ยวไปดูกันต่อ
ไก่ย่างโบราณ
นี่เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปทางนี้ดีกว่า โทษนะครับ
โทษครับ
โทษครับโทษครับ
สวัสดีครับ
หมูย่างขายไงครับ โลละ
อ๋อ
ห้าร้อยเฮ้ยเดี๋ยววันกลับมาซื้อกลับไปให้ที่บ้านกินด้วยดีกว่ามันเก็บได้กี่วันครับผม
ถ้าว่าไม่ใส่ตู้เย็นเก็บได้สองวัน
อ๋อสองวันเนาะถ้าไม่ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นก็อุ่น
ถ้าใส่ตู้เย็นก็เก็บได้เป็นอาทิตย์
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นช่วงหาเรื่องคุยไปเรื่อยนะครับผม
<laughs> เป็นช่วงหาเรื่อง
อุ้ย ข้าวเหนียวมะม่วงมิลลิ
<laughs>
เฮ้ยมี
โอ้โห เสียวมือแทนเลยพี่ <laughs> ลงไปทีครึ่งลูกเสียวมือเลยถุงเท่าไหร่ครับ
ผมเอาถุงหนึ่ง เอาเนื้อด้วย
จริงๆอ่ะ น้ำมะพร้าวมันเหมือนเป็นน้ำผลไม้ที่ดีที่สุด มันไม่มีน้ำตาลไม่อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
ไม่ไม่มีน้ำตาลไม่ใช่แล้วหวานเจี๊ยบเลย
เฮ้ยไม่มะพร้าวอ่ะถึงมันเป็นน้ำตาลมันก็เป็นน้ำตาลดีเออ
อ๋อ
เขาบอกน้ำมะพร้าวอ่ะจริงๆมีประโยชน์ที่สุด
ได้อะไรมาเนี่ยเต็มไม้เต็มมือ
ไก่ย่างโบราณและน้ำมะพร้าว
เย่
เราแบบ healthy ไงไก่ก็โปรตีนใช่ไหมน้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์
เฮลตี้ ไปครับ
เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศกัน ครับ สวัสดีครับ พามาดูตลาดสดนะครับ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ โทษนะครับ โอเคนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดสดนะครับประมาณนี้
มันก็เหมือนแบบตลาดสดทั่วไปที่แบบ
ใช
มีทุกที่ทุกที่นะครับ
่ ตอนนี้เราก็
ไปไหนต่อ
จะไป อาหารเช้ากันบ้าง เห็นเมื่อวานนี้ส่งเป้งมาก่อนตั้งแต่แปดโมง
ใช่
เป้งบอกว่าเราต้องกินประมาณกี่โมงนะ แปดโมงเช้าช่วงนี้ใช่ไหม
แปดโมงเช้าใช่
เออแล้วก็อาหารเช้าต้องกิน หมูย่าง
หมูย่างติ่มซำ
ติ่มซำไป
ไปเลย
Take me out into the water as the full moon rises.
ไปครับ
หลังจากที่ เราไปตลาดสดกันมานะครับเราก็ได้ของประมาณนึงนะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยด้วยคอนเซปต์ที่เราจะมาเที่ยวในครั้งนี้ก็คือ
low carbon
low carbon นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปกินอาหารเช้าด้วยการเดินไปนะครับตอนนี้
เดินไปครับ
search Google Map เราจะไปที่ร้านพงโอชาสาขาหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเดินทั้งหมดเก้านาทีกับหกร้อยห้าสิบเมตรนี่เราให้ดูกัน
ใช่ครับ low carbon burn calorie ครับ
ใช่
<laughs> ไปกัน
ไปครับ เหงื่อแตกเต็มเลยแต่สุขภาพดี
Don't wake
เหมือนได้ออกกำลังกาย
and open up my eyes.
ถึงแล้วครับพงโอชาครับ
พงโอชา
อย่างที่บอกว่า low carbon ครับเราก็เดินมาประมาณ หนึ่งกิโลเองสบายๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพงโอชามีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมเห็นหมูตั้งอยู่หน้าร้านตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะไป
ใช่ครับ ใช่วันนี้เราจะกินหมูย่างตรังกันโอเคครับป่ะ อันนี้ใช้หมูวันละกี่ตัวแล้ว
วันนี้อกตัว
หกตัว
โอ้
โอ้
โอ้จะหมดแล้ว โชคดีที่มาทัน
It's fine. Waste of our time. Out where the stars forget to shine.
ยังไงครับ
นี่ครับที่ผมเลือกไว้นี่แค่นี่แค่ part แรก ดูดิ ตึก ตืดยังไม่หมดนะ ฝากเขาไปหยิบในตู้มาอีกเนี่ยพี่มาแล้ว มีขนมจีบหมู เอาขนมจีบอะไรไหมนี่เดี๋ยวไปให้
เจเลือกเลย
พี่รวมอันนี้ไปด้วยเลย นี่กระดาษอยู่ในมือพี่ สีนอก ต้องทิ้งไว้นี่ไหมขนมจีบปูไหมอันนี้ด้วยพี่ขนมจีบนี่สามเข่งอะนะ ไม่เป็นไรหมด สบาย
Stuck inside this cage that's built for you. Stuck inside this cage that can't fit two.
และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาการกินอาหารเช้าแล้วนะครับผมอ่า
ทาดา จัดหนักครับวันนี้เดินมาแบบ low carbon แล้วก็ burn แคลอรี่ไปเยอะพอสมควร
ใช่ครับตอนนี้เหงื่อท่วมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะครับผม
ลุย
Escapes askew.
หมูย่าง
Out where the stars forget to shine. How far you'd fall were you to call? Hold your breath, it'll all be over soon. Stuck inside this cage that's built.
Don't you for one second think that one day lonely I won't be again, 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 again.
ขอบอกว่าเร็วมาก
ไม่น่าเกินสิบห้านาทีใช่ไหมครับน่าจะประมาณสิบห้านาทีได้ไหมพี่เร็วมากไม่งั้นป่านนี้เราน่าจะยังไม่ได้ออก นี่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอง
ถึงแล้วครับที่พักเดี๋ยวนะ
ในที่สุดตอนนี้เราก็ มาอยู่กันที่เกาะมุกนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึง เราก็จะมาที่ริมชายหาดและตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ย เมฆค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ชาลีบีชนะครับที่เกาะมุกหรือว่าหาดชาลีนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าวันนี้เนี่ยเมฆค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าความสวยงามยังเต็มเปี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาฝั่งด้านนี้ ทะเลเรือ แล้วก็ยังมีร้านอาหารที่เอาไว้แบบว่าดูจุดพระอาทิตย์ตกดินด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าความสวยงามมันจะขนาดไหนนี่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่เจ๋งมากๆที่หนึ่งของเกาะมุกเลยนะ ขอถ่ายหมาทะเลหน่อยวะ เอาไปเลยอะ
จะพาเที่ยวชาลีบีชว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะมีชาลีแองเจิลหรือเปล่าไม่รู้
นะ นะ อ่ะที่พูดพูดพูดแล้วเดินหนีด้วยพูดแล้วเดินหนีนะ ประมาณตัวนั้นอะตัวนั้นอะที่กำลังคานอยู่อะจุดนั้นนะ
อ่าอ่า
หนึ่งสองสามไป โอ้ย อันนั้นเกาะกระดาน กระรอก
เกาะแน่นๆนะน้องนะอยู่ไหน
ต้องเกาะที่หลังพี่
<laughs>
ไปเรื่อยๆข้างในนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนอ่าวอ่าวนู่นไล่ลีเลยเข้าไปข้างในจะเป็นอ่าว